โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Last Pirate กันนะแม่ทุกคนน่าจะคิดถึงแบบนี้กันมากๆเลยก็เอาจริงผมก็แทบจะลืมไปแล้วนะ แต่แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะพอดีเปิดไข่เอาไว้เดี๋ยวทำไมกูเด้งมาธรรมดาเนี่ย ช่างเถอะครับเดี๋ยวเอาไว้ค่อย AFK ในมือถือก็ได้แป๊บนึงนะทุกคนโอเคครับทุกคนนะก็คิดถึงมากๆเลยก็นะครับโดยเฉพาะอันนี้ผมเคียวโอ้โหเคียว ดูที่เคียวมันจะแบบว่า skill เหมือนเดิมแล้วน่าจะ skill เหมือนเดิมทุกคนนะถ้าจะไม่ผิดนะครับเดี๋ยวนะ มัน กดอะไรกด Z เดี๋ยวไม่กดไปดีวะ กดค้างเหรอโอเคกดค้างอู้ skill เหมือนเดิมนะมันดูจะไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนนะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าหมุนเอ้าอ๋อโอเคนี่เลยเฮ้ย คมกริบเอ๊ะ ยังอยู่อีกเหรอ <laughs> มึงยังอยู่อีกเหรอ โอเคนะครับอันนี้หมัดอะไรอะคาราเต้หรือเปล่าอ๋อผมใช้ไม่ได้เหรอช่างมันเถอะนะ stat ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็บลาบลาบลา game pass นะครับโค้ดถ้ามีโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ในคอมเมนต์ละกันนะผม โอ้อ๋ออันนี้นะอันนี้เป็นดาบของผมเนี่ย อุ้ย เราก็มีดาบเยอะเหมือนกันเนี่ยเพิ่งรู้ <laughs> โอเคนะครับเราควรทำอะไรนะเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมยังไม่ได้อ่านอัปเดตเลยนะครับ ไม่รู้สินะครับเดี๋ยวเรามาเอ้ยผมปีศาจผมปีศาจ ผมใช้อยู่อะ ผมปีศาจผมใช้อ๋อใช้ผลพระอยู่โอ้ผลพระเดี๋ยว โอเคผมใช้ผลพระอยู่นะทุกคน ผลพระ เฮ้ย ก็ยังหล่อเหมือนเดิมมะเนี่ยแบบนี้ข้อดีคือโมเดลก็ทำมาสวยมากนะครับนะดูดิ ค่อนข้างหล่ออ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอเข้า Discord เกมเลยแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะผมโอเคครับผมแล้วก็เราทำโอเคครับแล้วก็ทำการเข้า Discord last pirate มาแล้วก็ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับอัปเดตนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็น Discord ใหม่ด้วยเพราะผมเข้ามาก็เหมือนจะเป็น Discord ใหม่จริงๆเพราะว่า ปกติเนี่ยคนน่าอยู่ประมาณสักหลักหมื่นแต่ว่าคนอยู่กลุ่มประมาณสักเนี่ย Discord เนี่ยมาสัก แค่ประมาณหลักพันนะเพราะว่าน่าจะเป็น Discord ใหม่นะครับไม่รู้สินะครับ <laughs> ช่างมันเถอะนะก็มีแชทนะครับเป็นคนไทยก็ตามปกตินะ ประมาณนี้นะครับ อัปเดตเหรอ อัปเดต ซึ่งผมไม่ตาม Last Pirate มานานมากแล้วนะครับอัปเดต1ที่เขาเริ่มใหม่เลยเนี่ย ใช่ปะ น่าจะใช่นะครับเพราะว่าเกมก็เพิ่งจะเปิดนะน่าจะเริ่มอัปเดตใหม่เลยนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะผมจะไม่ต้องดูอะไรมากก็น่าจะเหมือนเดิมเอ้ยคือไงโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์ละกันเอ้ยผลพิษเหรอ ผลพิษเวนอม ผลใหม่เหรอ ภาคเก่ามีปะวะภาคเก่าผมจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่าทุกคนแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับผม โอเคมา เราควรจะทำอะไรเป็นอย่างแรกล่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาลองใส่โค้ดดูละกันนะผม อันแรกคือดีแต่อันที่สองคือตังค์นะเดี๋ยวใส่ตังค์ก่อนละกันนะครับผม 20,000นะครับ โค้ดเลยนะครับใส่ตังค์เข้าไปเลยนะครับผม โอเคน่า20,000นะผม โอเคต่อไปก็เวนอมนะครับ 5 LP LP ไออ๋อ LP น่าจะเป็นค่าแบบว่าเหมือนเป็นอะไรอะ ที่เอาไว้ทำไม่รู้สิ LP อะผมจำไม่ได้วะ <laughs> ผมไม่เล่นนานมากแล้วนะ ต่อไปเป็นอันนี้นะผมอันนี้มันต้องก๊อปยังไงอะ อย่างเงี้ยเหรอ โอเค ฟับฟับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม เอามาโอ้ ไม่ถึงว่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าผลพระเหมือนจะบินไม่ได้นะครับ คงก็ต้องเสกเรือนะ ซึ่งผมไม่จะว่าไอดีนี้ผมได้เติม game pass ไปหรือเปล่า ซึ่งน่าจะไม่ได้เติม game pass แล้วก็ช่างมันเถอะนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับอ๋อ อันนี้ผมอยู่เกาะไหนอะน่าจะเรือมันขับตรงไหนโอเค ผมอยู่เกาะไหนอะเอาเดี๋ยวอ๋อนี่ไงสามารถบอก quest ได้ทุกคนผมต้องไปตรงนู้นนะครับ คิดถึงมากเลยบรรยากาศแต่ว่าบรรยากาศผมไม่ค่อยคุ้นหน้านะหรือเขาจะเปลี่ยนแบบว่าเดี๋ยว ผมปรับ กราฟิก ก็ ไม่รู้สิ รู้สึกว่าบรรยากาศมันก็เหมือนว่ามันก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยอะนะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นเลยเท่าไหร่อะนะ โอเคนะครับเดี๋ยวขอเวลาไปที่เกาะนู้นแป๊บนึงแล้วกันนะครับผม warp เลยแล้วกันนะดูจากเกาะเนี่ยน่าจะเป็นเกาะทหารเรือหรือเปล่ามารินฟอร์ดเอ๊ะแต่มารินฟอร์ดมันก็มีอยู่แล้วนี่ใช่ปะ หรือว่าเขารีเมคใหม่เหรอ แต่ทำไม quest มันถึงขึ้นตรงนี้อ่ะผมไม่แน่ใจหรือว่าภาคก่อนมันมีมารินฟอร์ดวะ ภาคก่อนน่าจะมีแค่มารินฟอร์ดเล็กใช่ไหมมารินฟอร์ดใหญ่เหมือนจะยังไม่มีนะภาคก่อนนะครับตอนอัปเดตก่อนๆนะ น่าจะยังไม่มีเอ๊ะหรือมีเอ๊ะมันมีแล้วปะ จำได้มันมีนะมารินฟอร์ดใหญ่อะ ไม่รู้สิทุกคนความจำค่อนข้างโอ้ยเกมโอ้ bug เคียวติด เฮ้ยอย่านะครับอันนี้ก็เหมือนจะเป็นอัปเดตเก่าหรือเปล่านะครับถ้าว่าจะเป็นอัปเดตเก่าเพราะว่าผมจะว่าอัปเดตเก่าเนี่ยผมยังฟาร์มเวลไม่ตันเลยนะครับ <laughs> ว่าแต่อัปเดตนี้เขาเวลเท่าไหร่แล้วอะ ไม่บอกเลเวลนะ ผมไม่รู้ว่าเลเวลตันเท่าไหร่นะครับ ก็ช่างมันเถอะละกันนะ <laughs> ช่างมันนะโอเคมา เราควรทำอะไรดีล่ะเห็นเกมบอกว่ามี dungeon ด้วยใช่ไหมแต่ผมไม่แน่ใจว่า dungeon อยู่ตรงไหนนะครับ ใครที่รู้ก็บอกกันด้วยละกันอยู่นี่เปล่าไม่อยู่นะ เดี๋ยวโอเคช่างมันเถอะนะครับ ไหนเรามาลองดูแบบว่าเอ้ยใครอะ โย่สวัสดีฮะ คือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะควรเริ่มจากไหนก่อนนะครับ <laughs> คิดไม่ออกนอกจากเดี๋ยวฟาร์มเวลให้ตันก่อนละกันเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะครับอันนี้เขาชื่ออะไรไหมเขาไม่ add ตี้มาผมกลัวตี้เขาตายมากเลย add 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 เลยอะไรคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้แล้วกันนะหรือว่าเป็นการมาบอกว่าเนี่ยมันเปิดแล้วนะครับทุกคนสามารถเข้าไปได้เลยนะครับเปิดว่ากลิ่นอายก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะอาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่เพราะว่าน่าจะรีเมคไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาสอนทำพวกของใหม่ๆแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันทุกคนบ๊ายบายครับจุกุไอ้น้องรัก